สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสองคนแบมและทานตะวันตัวตุลานนท์จะมาถามคุณทิมพิธาค่ะว่า คุณทิมพิธาและพรรคก้าวไกลมีนโยบายที่จะยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสอง หรือแก้ไขค่ะ เราจะมาฟังกันค่ะ
ตอนนี้ผมในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกลติดสติ๊กเกอร์ตรงคำว่ายกเลิกแต่แต่ผมต้องขอโทษน้องทั้งสองว่าขอให้ผมแก้ไขก่อนด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้สำหรับคำตอบคำถามนี้ว่าทำไมต้องแก้ไขเพราะผมเชื่อว่าการแก้ไขจะทำให้โอกาสที่กฎหมายนี้ได้รับการแก้ไขในสภามากกว่าและผมเชื่อว่าร่างของพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่ไม่ใช่ว่าให้ใครเอาสถาบันมาทำร้ายกันการตั้งคำวิจารณ์ไม่ต้องติดคุกการลดโทษออกมาการเอากฎหมายฉบับนี้ออกจากหมวดมั่นคงไม่มีใครต้องติดคุกเพียงแค่ตั้งคำถามอีกต่อไปและถ้าครย.พี่น้องประชาชนเสนอกฎหมายยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองเข้ามาพรรคก้าวไกลก็จะสนับสนุนครย.เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นต้องขอโทษน้องทั้งสองคนที่พี่ต้องขอแก้ไขม หนึ่งหนึ่งสอง ในสภาก่อนถ้าสภายังไม่ให้ได้รับการแก้ไขเหมือนอย่างรัฐสภาชุดที่ผ่านมาแล้วเราไปยกเลิกด้วยกันครับ
แต่นโยบายพรรคเนี่ยไม่ใช่แค่พูดทำไปแล้วเสนอกฎหมายเข้าสู่สภาไปแล้ว
ก็นั่นสิครับแล้วทำไมต้องไปติดสติกเกอร์ไม่ติดทำไมไม่ติดสติกเกอร์ตรงแก้ไขล่ะครับทำไม
อะไรนะครับ
อืม
ไปติดตรงยกเลิก
ยกเลิก
อันนั้นผมคิดว่าอันนั้นเนี่ยคุณพิธาอาจจะคิดได้ในนามส่วนตัวว่าเขาส่วนตัวเขาอยากจะอะไรแต่ในนามของพรรค
แต่เขาคือหัวหน้าพรรคนะเขา
เขาคือหัวหน้าพรรค
ไม่ใช่
หัวหน้าพรรค
นะครับ
คุณอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคก็บังคับเลือกตั้งครั้งที่แล้ว
ถูกต้องครับ
แล้วคุณอภิสิทธิ์พูดว่าอะไรนะครับ
อ่า
ผมพูดแล้วผมลาออกครับ
อะไรนะครับ
คุณพิธาจะลาออกไหมครับ
อ่า
อะไรนะคุณพิธาไม่ได้
คุณพิธาจะลาออกไหมครับถ้าไม่ยกเลิก
อะไรนะ คุณพิธาก็มีความคิดเห็นส่วนตัวเขาไม่ได้เขาไม่ได้พูดในเวทีสาธารณะที่ไหนเลยว่าจะยกเลิก
คุณพิธาจะยกเลิกถ้าไม่ลาออกจะยกเลิก เขาติดสติกเกอร์บนเวทีปราศรัย
ทุกครั้งใช่ก็ติดสติกเกอร์อันนี้คือความเห็นส่วนตัวถูกไหมครับและเขาก็ออกมาพูดที่หลังได้สิ
เดี๋ยวก่อนมันมันแยกได้เหรอฮะระหว่างอันนี้ไว้เขาเขาแยกได้เขาเป็นหัวหน้าพรรคกับส่วนตัวเหรอฮะ
ได้สิ นี่คุณไปอ่านสิ่งที่คุณ
นะมาตราหนึ่งร้อยสิบสองก็คือมาตราที่ให้ห้ามผู้ที่จะมาแตะต้องในหลวงเนี่ยจะมาวิพากษ์วิจารณ์จะมาอะไรอะไรไม่เอาโทษเอาภัยอะไรในหลวงไม่ได้และในหลวงก็ไม่ไปฟ้องร้องใครไม่ได้ในหลวงเอาโทษเอาภัยฟ้องร้องใครไม่ได้เหมือนกันนี่เรียกว่าก็ใครใครฟ้องร้องไม่ได้และในหลวงก็ฟ้องร้องใครไม่ได้ก็ก็ก็เจ้ากันแล้วนี่ใช้ได้แล้วแต่เขาจะมาแก้ให้วิจารณ์ได้ให้อะไรอะไรได้อีกเอาและมีกฎหมายอยู่ข้อที่ว่าท่านวิจารณ์ใครไม่ได้เอาแล้วกันมันจะไป <laughs> มันจะไป สมดุลมันจะไปไอ้นั่นได้ไงก็เล่นแบบนี้เนี่ยมันก็เอียงกันดิเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่เข้าใจสภาพสองในโลกหลงหลงว่าของตนเป็นหนึ่งไอ้แค่เข้าใจว่าหลงของตนเป็นหนึ่งตอนนั้นมันก็เอียงแล้วต้องเข้าใจว่าในโลกนี้มันมีสองเท่ากันเท่าเทียมกันต่างคนต่างอารมณ์อร่วยกันสับเปลี่ยนกันเป็นเป็นผู้เป็นผู้กระทำกับเป็นผู้ถูกกระทำก็ได้หรือเป็นผู้ไม่ทำผู้ทำก็ให้เขาทำไป เราเราทำเราผู้ไม่ทำก็ไม่ทำให้คนโทษที่เขาทำทำซึ่งจะรู้เลยว่ามันควรหรือไม่ควรสุดท้ายก็ตัดสินกันตรงควรหรือไม่ควรที่จริงก็เป็นกฎหมายของประเทศเขาก็เห็นเหมาะควรเมืองไทยนี่นะอาตมาว่ากฎหมายเก่าๆนี่ดีดีกฎหมายใหม่ๆนี่มันเละไปหมด
เราต้องต่อสู้ฟันฝ่าไปด้วยกัน เพื่อรักษาแผ่นดินผืนนี้ให้มีความสงบสุขให้ได้ รักษาไว้ซึ่งชาติศาสน์กษัตริย์ และสำหรับพรรคเราคือประชาชนสำคัญไปด้วย ต้องดูแลทุกคนทุกช่วงวัย เอส เอ็ม บี ทั้งหมด
ชาติต้องการคนที่ซื่อสัตย์ชาติต้องการคนเสียสละ หากนักการเมืองไม่ซื่อสัตย์ก็สิ้นชาติไทย